ค่ะพี่เพ็ญสวัสดีช่วงบ่ายๆนะคะ วันนี้อยู่ที่สวนข่าหยวกนะคะ วันนี้พามาดูข่าหยวกที่พี่เพ็ญได้ขยายพันธุ์ไว้เนาะว่าการเจริญเติบโตของเขาเป็นยังไงบ้าง ก็สำหรับลูกค้าที่หลาย ๆ คนที่ทักพี่เพ็ญมาขอซื้อนะคะ รออีกสัก2 เดือนพี่เพ็ญจะเริ่มขายแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้ต้นยังอ่อนอยู่นะคะ ประมาณ 6-7 เดือนน่าจะได้ขาย ก็เดี๋ยวจะสับหน่อให้ดูนะคะ ว่าลักษณะหน่อของเขาใหญ่ขนาดไหนเนาะเดี๋ยวพามาดูค่ะ เดี๋ยวอันนี้สับให้ดูก่อน หน่อนี่เขาขายอยู่ประมาณ กี่หน่อคะประมาณ10 12หน่อ20 บาทประมาณนี้แล้วแต่เจ้าเนาะเนี่ยค่ะ ลักษณะเขาก็จะใหญ่ๆประมาณนี้เลยค่ะ ใหญ่ มันจะใหญ่กว่าข่าแดงประมาณ2 เท่าอะค่ะ เนี่ยค่ะ อวบๆใหญ่ ๆ เลยค่ะ ก็เมื่อกี้พี่เพนได้ย้าย เพราะว่า ตรงที่พี่เพนปลูกอะมันอยู่ใต้ร่มมะละกอเนาะ ก็เลยได้ย้าย เดี๋ยวพามาดูตรงที่มันอวบๆเนี่ยค่ะลำต้นมันก็จะประมาณนี้เนาะพามาดู หน่อหน้าฝนเขาก็จะหน่อใหญ่นิดนึงนะคะ เพราะว่า ซึ่งปกติก็ใหญ่อยู่แล้วค่ะ แต่ว่าถ้าโดนฝนนี้แล้วก็ดินดีๆ นี่เขาก็จะ โตให้เรามากกว่าที่เราเห็นอีก <coughs> สูงเกือบจะ2 เมตรอะค่ะลำต้นเขานี่ต้นกล้วยหอมนะคะพี่เวนให้ดูเห็นไหม ต้นกล้วยหอมเกือบจะอยู่ระดับเดียวกันแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะขาที่แตกใหม่เนาะอันนี้ของพี่เพนกำลังน้อยๆ อยู่ยังไม่ได้อายุยังไม่ได้นะคะ ต้นไหนที่อวบๆมันก็จะ ลำต้นก็จะใหญ่หน่อย เนี่ยค่ะ โอ้โอ้ พี่เพนก็ยังมีอยู่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ แต่ก็จะพยายามขยายให้ได้เยอะๆข่าหยวกหรือข่าเกษตรอะค่ะ เดี๋ยวมาดูตัวที่พี่เพนได้ขุดย้ายตะกี้ก่อนหน้านี้พี่เพนปลูกอยู่ตรงร่องมะละกอฮอลแลนด์นะคะ จะให้ดู เนี่ยค่ะที่พี่เพนขุดย้ายไปเนาะ เมื่อกี้ปลูกอยู่ในร่องแล้วก็มันไม่โดนแสง ทำให้การเจริญเติบโตของเขาไม่เต็มที่ พี่เพนก็ขุดย้ายเลยค่ะ แล้วก็จะลงหมากแทน เดี๋ยวมาดูตัวที่พี่เพนได้ขุดไปตะกี้ <coughs> เนี่ยค่ะ ย้ายมาประมาณ12กอ ย้ายแบบต้นไม่ตัดใบแบบนี้เลยค่ะพี่เพนย้าย เนี่ยค่ะ เดี๋ยวให้มาดูนี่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 ที่ย้ายมาตะกี้เห็นไหมคะ นี่เห็นไหม หน่อเขาจะใหญ่มากเลยค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูเดี๋ยวเคาะดินให้ดูเนาะ เนี่ยค่ะข่าเกษตรหรือข่าหยวกที่ เรารู้กันเนี่ยหน้าฝนนี่ก็เขากำลังจะแทงหนอน เนี่ยเห็นไหมคะนี่ สวยแล้วก็ใหญ่มากเลยค่ะ เห็นไหม อวบแล้วก็ใหญ่ค่ะ ก็จะประมาณนี้ พี่เพ็ญจะปลูกแซมในร่องของ กล้วยหอมทอง แล้วก็จะขยายไปเรื่อยๆนะคะ ใหญ่เลยแหละ นี่ เดี๋ยวเมื่อไหร่มีขาย เดี๋ยวพี่เพ็ญจะลงในช่องให้เห็นนะคะ แล้วก็ทักมาแล้วกัน พี่เพ็ญจะแบ่งขายไปเนาะ วันนี้ก็พามาดูข่าหยวกหน่ออวบๆ เต็มๆก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ อยู่ประมาณนี้เลย ก็สวยแล้วค่ะ หลังจากที่โดนฝนก็จะเขียวขจีนิดนึง หาปุ๋ยมาใส่ขี้ไก่มาใส่ก็น่าจะงดงามกว่านี้ค่ะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นส่วนที่พี่เพ็ญย้ายมาตะกี้เนาะก็ถือว่า สวยไม่แพ้กันค่ะ <laughs> นี่เป็นสวนที่พี่เพ็ญดูแลมาประมาณเกือบ5 ปีแล้วค่ะ ตรงนี้ก็ มีมะพร้าวมีส้มโอมีอะไรหลากหลายเยอะแยะไปหมดเลย ก็ใช้เวลานิดนึง ก็จะประมาณนี้แหละ นี่ตรงนี้ก็ จะประมาณนี้ ถ้าใครอยากได้ต้นพันธุ์ยังไงก็ทักพี่เพ็ญมาได้ค่ะ 063-007-4192 เนาะ เดี๋ยวพี่เพ็ญจะบอกว่าพอจะแบ่งขายได้ไหมหรือให้รอก่อนสักเท่าไหร่อะไรอย่างนี้เนาะสำหรับคลิปนี้พี่เพ็ญก็สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า